สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Airdrop Today ครับ รายการที่จะพาทุกคนนะครับไปตามล่าหา Airdrop ในทุกๆวันครับ วันนี้เรามาเริ่มต้นด้วยโปรเจกต์นะครับที่ชื่อว่า Soneium ครับ โดยเจ้า Soneium เนี่ยครับเป็นบล็อกเชนนะครับของทาง Sony ครับ และเพิ่งจะประกาศ Launch Mainnet นะครับในวันนี้นะครับคือวันที่ สิบสี่ มกราคมนะครับผม โดยเจ้า Soneium นะครับก็จัดว่าเป็นบล็อกเชนนะครับ Layer สองนะครับที่อยู่บน Ethereum นั่นเอง แล้วก็ถ้าใครนะครับอยากลุ้น Airdrop นะครับก็ทำตามได้ง่ายๆครับ ขั้นตอนแรกนะครับไปที่เว็บไซต์ของ Superbit ครับ จากนั้นครับทำการล็อกอินนะครับกระเป๋านะ เพื่อ bridge นะครับอ่า Ethereum นะครับจาก Ethereum Mainnet นะครับมาสู่ Soneium นะครับ Mainnet นั่นเองอ่า bridge ตามจำนวนเงินที่ต้องการได้เลยนะครับว่าต้องการ bridge เท่าไหร่นะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถมีค่าแก๊สนะครับของ Layer Soneium เป็นที่เรียบร้อยครับ พอเรา bridge เสร็จนะครับ เรามี quest อย่างหนึ่งให้ทำนะครับ นั่นคือการ Mint เอ็น เอฟ ที ครับที่ชื่อว่า Sonova Genesis ครับ ให้เพื่อนๆนะครับ Connect กระเป๋านะที่เราใช้งานนะครับ จะเป็น MetaMask และ P Wallet นะครับ อะไรก็ได้นะครับที่อยู่บนเชนของ Ethereum เนาะ จากนั้นเราก็สามารถ add นะครับเครือข่ายของ Soneium ลงไปในกระเป๋าได้นะครับ พอเรามีค่าแก๊สนะครับที่เรา bridge มาจาก Superbit เมื่อกี้นี้แล้ว เราก็สามารถกด Mint ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้เราก็อาจจะได้ลุ้นนะครับ รับ AirDrop จากทางเครือข่ายของ Soneium ก็ได้ครับ มากันต่อนะครับที่โปรเจกต์ที่สองนะครับ นั่นก็คือ SAIYAN Wallet Beta ครับ อ่า SAIYAN Wallet นะครับก็เป็นกระเป๋านะที่สร้างขึ้นนะครับอยู่บนเครือข่ายของ Starknet ครับ Starknet เนี่ยก็เป็น Layer สอง เช่นเดียวกันนะครับที่อยู่บนเครือข่ายของ Ethereum เพื่อนๆนะครับก็ใครที่สนใจนะครับสามารถนะครับสมัครได้ผ่านใต้ลิงก์นี้เลยนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆครับ เพียงแค่กดเชื่อมต่อกับ Telegram นะครับ จากนั้นครับกด next ครับ ระบบเนี่ยก็จะแจ้งระยะเวลานะครับที่ใช้งาน Telegram เนาะยิ่งใช้มานานนะครับก็ยิ่งได้เหรียญกิเยอะนะ เสร็จแล้วนะครับก็กดคำว่า let's go ครับ ตั้งรหัสผ่าน หก ตัวครับ พอตั้งรหัสผ่าน หก ตัวเสร็จครับ พอเข้ามาสู่หน้า wallet ตรงนี้นะครับ เราก็จะมีเหรียญกิอยู่ข้างล่างตรงนี้เลยนะเออเราไม่ต้องไปกดเคลมอะไรเพิ่มเติมนะครับผม พอเราได้เหรียญกิมานะ เหรียญกิตรงนี้ครับเราสามารถใช้ในการ training หรือฝึกฝนได้นะครับ ในการ up level นะฮะอ่ากด up level ตรงนี้ครับเราสามารถปรับปรุงเนาะพลังกิของเราให้มีแรงมากขึ้นได้นั่นเอง โดยทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาเคลมนะครับเนี่ยเหรียญกิได้เซย่า power ตรงนี้ครับเพื่อเป็นเหรียญกิได้ในทุกวันเนาะก็กดเคลมตรงนี้นะครับผมก็จบแล้วนะครับสำหรับ quest ที่สองของเรานะครับเหรียญกินะมารับกันได้เลยง่ายๆแบบนี้ครับและสุดท้ายครับนั่นก็คือโปรเจกต์ เจ็ดสิบเจ็ด บิตของทาง Bithub ครับวิธีการสมัครก็ง่ายมากๆครับเพียงแค่เพื่อนๆนะครับคลิกลิงก์นะครับใต้ description นี้ โดยเจ้า เจ็ดสิบเจ็ด บิตนี้นะครับ ก็ตัวเกมเนี่ยจะอยู่บน Abstract Chain นะครับ รอเปิดในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ วิธีการสมัครก็ง่ายมากๆครับ เพียงแค่เชื่อมต่อ Twitter เนาะ จากนั้นครับกด Continue นะครับ ระบบเนี่ยก็จะพาเราไปยัง Twitter นะเพื่อ Authorize นะครับ เพื่อ Authorize นะครับสิทธิ์เนาะ พอเราล็อกอินได้เรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถไปเชื่อมต่อได้เลยนะครับ พอเชื่อมกับ X เสร็จนะครับ กด Continue ครับ กด Authorize นะครับ หน้าจอเนี่ยก็จะแสดงครับ Connecting to the Bithub ให้รอสักพักหนึ่งนะครับ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จครับ ระบบเนี่ยก็จะพาเราไปขุดเหรียญนะครับที่ชื่อว่า Byte ในทันทีครับ โดยเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถเข้ามาเคลมเหรียญ Byte ได้นะครับในทุกๆ แปด ชั่วโมงครับผม โดยโปรเจกต์นี้นะครับก็มี เอ็น เอฟ ที แล้วเนาะ ใครที่สนใจก็สามารถกดติดตามได้ที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ก็เป็น เอ็น เอฟ ที นะครับที่อยู่บน OpenSea เนาะ มีมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วครับ และนี่ก็คือ Airdrop Today ประจำวันนี้ครับ ถ้าเพื่อนชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ